อ่ะจะให้ ฝึกสตินะฝึกสติทุกคน เอามือสองข้างจับที่จมูก จับหู มือสองข้างมือสองข้าง จับจมูก จับหู จับหัว จับจมูก ไม่หลงกลแล้ว จับจมูกจับหูจับหัว จับหัวจับหูจับจมูก จับ หัว จับจมูกจับ หู เอ่เนาะ อ่ะเราสอนในวันนี้ก็มารยาทก็สอนไปแล้วเนาะต่อไปก็เข้าสู่อีกด้านหนึ่งเนาะ ด้านหนึ่ง นักเรียนคงได้ยินคำว่า มอม้าหมดไหม เป็นกรมอม้านะอ่า ใครเคยท่องก็ลอง พูดในใจดูนะอ่ะฟัง เมื่อมั่งมีมิตรมุ่งมาหมายมอง เมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมู่มิตรมุ่งมองมา เมื่อไม่มีหมู่มิตรมุ่งมองมา เมื่อมอดม้วยหมูหมาไม่มามอง บททดสอบไหมนักเรียน มอม้าหมดไหม อ่านี่ก่อนอีกก่อนนึงก่อนวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแรปให้ฟังนะแรปก่อนแรปก่อน นะอาฟังนะ ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีนะแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งตนตั้งมั่งฝึกฝนไฟพระฟาพันฝันไฟอบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่ศีลธรรม อ่า มันไหมมันไหม
มัน
มันไหม
มัน
เออ